มะละกอต้นนี้นะครับ เราได้ตอนเขา ตอนตรงนี้รากออกแล้วนะครับ รอให้รากเขาเยอะกว่านี้ เราก็จะตัดต้นเขาไปเพื่อปักชำต่อนะครับ แล้วเราก็มาตัดยอดเขา เพื่อให้ยอดเขาแตกออกหลายๆ หลายๆกิ่งหลายๆต้นบนต้นเดียวนะครับ ตอนนี้เขาก็ออกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะตัด ต้นเขาทิ้งเลยเนี่ยตัดตรงนี้ทิ้ง แล้วให้เขาแตกต้นออกมาใหม่เลยนะครับ แล้วเราจะเอายอดของเขาเนี่ยมา ปัก ตรงกลางต้นตรงนี้นะฮะตรงโคนต้นเขาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดออกเลยนะครับ เพื่อเอายอดของเขาเนี่ย เอามาปัก เอามาเสียบยอดนะครับ เสียบที่ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้ต้นที่เตี้ยลงนะครับ ครอบถุงกันไม่ให้ตรงนี้เขาเน่าไม่ให้น้ำเข้าไปนะครับ จนกว่าเขาจะแตก ยอดแตกต้นแตกกิ่งออกมาใหม่แล้วก็ถุงออกนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะมา เสียบ ยอดของเขาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบ ต้นมะละกอกันนะครับ ต้องเรียกว่าเสียบต้นนะครับเพราะมันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเสียบยอดอยู่ข้างบนนะครับเอายอดมะละกอ ที่เราตัดออกเมื่อตะกี้นี้นะครับเอามาเสียบนะครับ เราจะต้องทำ บากให้เขาเป็นแบบนี้นะครับบากให้เป็นรอยแบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วตรงเนี้ย รอยบากตรงนี้นะครับ ให้เราบากลงไป ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเราเสียบเนี่ยครับ เสียบยอด มะละกอลงไปนะครับ โอเค นะครับประมาณนี้นะครับ เสียบให้สนิทแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นการเสียบ โคนต้นเลยนะครับ ให้เราเสียบ ที่โคนเขาเลยนะครับเพื่อเราจะได้ต้นมะละกอที่เตี้ยลงนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราใช้เชือกฟางนะพันเข้าไว้นะครับยอดลงไปสนิทกันแล้วนะครับให้เราเอาเชือกฟางนะครับ มัดเข้าไว้ให้แน่นเลยนะครับ พลาสติกสีดำนะครับ มาครอบเขาไว้อีกทีนะครับ จะครอบถุงพลาสติกนะครับ พลาสติกดำไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะติดนะครับ ประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ พอเขาติดกันแล้วเนี่ยเราก็จะเอาถุงดำนี้ออกนะครับ หลังจากตรงนี้รากเขาโตเต็มที่เราก็จะตัดออกไปนะครับ ตัดออกไปเลย แล้วตรงนี้เขาก็จะแตกยอดแตกกิ่งออกมานะครับ เราก็จะได้มะละกอหลายต้นเลยนะครับ